อยากทราบว่าอานิสงส์ของการไหว้คืออะไร มีอะไรบ้างครับ อานิสงส์5การลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะเป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง การที่ภิกษุเข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด เธอจะได้อานิสงส์5ประการนี้ 1. ถ้าเธอมีจิตเลื่อมใสในนักบวชผู้มีศีลผู้เข้าไปสู่บ้านเรือนของผู้ใด เป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ การลุกลับกราบไหว้ให้อาสนะเป็นไปเพื่อการเกิดในตระกูลสูง การละความตระหนี่อันเป็นมลทินเป็นไปเพื่อการได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ การจำแนกแจกทานตามสติกำลังเป็นไปเพื่อการได้โภคะอันใหญ่ และการได้ฟังธรรมในนักบวชผู้มีศีลเป็นไปเพื่อการได้ปัญญาอันใหญ่